ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกที่เขากำลังซ่อมแซมอยู่
ตอนนี้ แล้ว
แล้ว เราอะ
คุณนี่
จะขึ้นไป
ติดอ่างแล้วใช่ไหม
แต่ว่าก่อนที่เราจะขึ้นไปอะคือ
น้องอิ๋มเจออะไรก่อน กำลังเดินมา
ใช่แล้วอิ่มก็เห็นว่ามันมีเท้าสองคนเท้าสองข้างผู้ผิด
อือฮึ
ยืนอยู่ที่ช่องเนี้ย
มันมีช่องอยู่ใช่ไหมครับ
ช่องเนี้ย
ตอนนี้วันที่29เวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับตอนนี้ เวลาดีเลยอ่ะ
แล้วเราก็เลยจะขึ้นไปดูกันพาพี่แจ็คไปดูเราก็ไม่ได้อยากไปอ่ะ
อือฮึ ว่า เขาคือใคร
ใช่ใช่ เนี่ยพี่แจ็คเห็นไหมอยู่ตรงเนี้ย
คือตรงนี้เพิ่งรีโนเวทนะแต่ทำไมเขาไม่อยู่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไม่รู้อ่ะ
ผมไม่เห็นอ่ะเราไปดูกันนะฮะผมรู้สึกว่ามันมีอะไรเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก มันรู้สึกมันไม่ปกติมันเหมือนมีคนเดินผมก็เดินไปส่องตรงนู้นนะ มันก็ไม่มี มาอยู่ตรงเนี้ยเหมือนรู้สึกห้องตรงเนี้ย แปลกๆอ่ะ แต่ตรงนี้ก็ยังไม่กล้าเดินเข้าไปคนเดียวยังแปลกๆอยู่ แต่ตอนนี้ขนขามันลุกอ่ะ ถอดเท้าไหมถอดเท้าไหม
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อไม่เอาไปดู ป่ะ ลื่นนะครับ โอ้โห โอ้โห
ยี่มันโคตรอันตรายเลยอ่ะ
คุณใส่รองเท้าอันนี้มาด้วยนะ
ไปทางซ้ายเถอะ
บางนี้ รูนี่ครับ
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้อะเห็นอีกฝั่งนึงฝั่งนี้ไม่ได้เห็นฝั่งนี้ใช่มันต้องมองจากตรงนั้นขึ้นไป
อ๋อจาก เห็นว่าเป็นขายืนอยู่
ใช่เป็นขาเหมือนคนใส่กางเกงขาสั้นผู้ชายแล้วก็
คนเดียว
ใช่ยืนอยู่ เราขึ้นไป ฝั่งนี้กัน เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปที่ชั้น2กันนะคะ
อือฮึ
ไป
ตึกรีโนเวทใหม่
ไปรีโนเวทมายังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จเลยนะครับ โอ้ ถ้า มองในแง่วิทยาศาสตร์ถามว่า ห้อง
เฮ้ย
นี้ล็อกเหรอ เสียงอะไรครับ เสียงจากตรงไหน
เสียงมาจากทางนี้เป็นเสียงผู้ชายแบบ ฮึอย่างเงี้ย
ทำไมผมรู้สึกขนลุกวะ หรือว่าคิดกลัวไปเองเหรอ ผมว่านะ
นี่ไม่ใช่ชั้นที่เราเห็นขาคนนะ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นชั้นที่
ชั้นที่ มืด ชั้นที่มืดและน่าอยู่มากเลยนะตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันมืดน่ากลัวมากเลยนะ ถ้าอย่างนี้คือมืด
พี่เจค พี่เจคพี่เจค
หืมหืม
พี่เจคลองเอาไฟฉายอิ่มนะ
อืม
เปิดนะแล้วพี่เจคก็เอาไฟฉายเนี้ยส่องไปที่กระจกด้านซ้ายขวาสุด
อืม
อือหือ
เอาแมงดับเลย
โอ้พี่เจคอะดี
เนี่ยปรากฏระดับเลย
ซ้ายสุดพี่เจค ไม่นั่นขวา
เฮ้ยมันแบตหมดมั้ง เปิดแล้วดับ
มัน
อ๋อแบตหมดแบตหมดแบตหมด
มีคนยืนอยู่ตรงนั้นนะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ เป็น
คุณเป็นใครครับ ผู้หญิงผู้ชายน้องอิม
ไม่กล้าดู
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
เห็นปะเห็นปะ
ยังผมไม่เห็นผมไม่เห็น
เห็นเปล่า
ผมไม่เห็น ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้อ่ะเป็น
ถามตอบได้ไหม
เนี่ยพี่เจคไม่เห็นจริงๆหรอ
ไม่เห็นผม
เนี่ยมันเป็นเสื้อเขาลอยอยู่นั่นน่ะแล้วก็เป็นหัวคนน่ะ
ไม่เห็น คุณเป็นใครครับ ตอบได้ไหม
ต้องถอยไปไม่งั้นเขากลัวแสง
เป็นคนไทยหรือเปล่าครับ
พี่
หรือว่าต่างชาติ
เจคดูหน้าต่างนี้ไว้นะ
อ่า
ดูนะ หายไปแล้วอ่ะ
อืม
หายไปแล้วอ่ะ
มาชุ่มกันเลย
เออหายไปแล้วอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปถามดิ
ฮะ
เข้าไปถามดิ
เออจะตกไป
บอกหน่อยเมื่อกี้อิ่มเห็นอะไรครับ
เมื่อกี้อิ่มเห็นคือมันกระจกมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าอิ่มเห็นว่ามันมีคนยืนอยู่ตรงนี้เลยเป็นคนใส่ชุดสีอ่อนๆอ่ะสีขาวอ่ะ
อ้าวแล้วไฟไม่ดับแล้วเหรอ
อยู่ตรงนี้เลย ไม่ดับ
เอ้า
เออดับละ
ทำไมมันอยู่ได้นานกว่าเดิม
อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นตัวเขาแล้วก็เป็นหัวเขาอยู่ข้างบน แต่เขาไม่อยู่แล้วอ่ะ เขาไม่อยู่แล้ว พี่แจ็ค ไปเถอะไปเถอะ
โหยิ่งข้างในยิ่งมืดยิ่งทึบมากเลยนะ
จริงเหรอ
นี่เรามาดูข้างในดิถ้ากรณีเรา โห สุดยอดเลย
อย่าให้อิ่มคนเดียวอิ่มเห็นคนเดียวได้ไหมคะ ให้คนอื่นรู้โอ้โห รู้ด้วยได้ไหมอะพี่น้องไม่ไปเพื่อนหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ยังไงตรงไหน
ประตูมันปิดเองอะ
อ๋อเหรอ
ประตูมันเลื่อนเองอะ
แสดงว่าเขาอยู่ในนี้เหรอ สวัสดี คือ เขาเป็นใครอ่ะ
ไม่รู้
ไม่พูดด้วยเหรอ
ไม่ มันไม่มี มันไม่เห็นหน้า แต่เมื่อกี้ประตูมันขยับเองเลยอะเนี่ย แต่ใช่แต่ว่า อันเนี้ยคือพี่เจจับ เฮ้ย
แต่เมื่อกี้ไม่มีใครจับ
ไม่มี
เออ
ประตูปิดเองเหรอ
เมื่อกี้ไม่มีใครจับประตูเลย
อืม สรุปว่า
สรุปว่า เท้าที่เราเห็นเมื่อกี้ค่ะ
ครับ
มันอยู่ในชั้นที่มันไม่สามารถเดินบันไดขึ้นไปได้อะ มันเป็นชั้นที่ต้องขึ้นลิฟต์เท่านั้นนะคะ
เป็นของอีกตึกหนึ่งซึ่งมันกั้นไว้ระหว่างตึกนี้กับตึกนู้นนะ
มันเหมือนเป็นชั้นลอยของอีกตึกหนึ่ง ใช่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  แต่มันวังเวงมากเลยอ่ะมันอึดอัดไปหมดเลยเนาะ
ไม่อยากจะบรรยายคือ
แต่เราจะขึ้นไปถึงชั้นบนเพื่อทุกคน เฮ้อ
ยังขึ้นได้อีกเหรอ
ขึ้นได้อีก
งั้นไปดิ
ไปทางนี้
โอ้ย นี่เรามาถ่ายทำรายการ สวัสดีครับ คุณยังอยู่ชั้นนี้ไหม ที่มาปรากฏตัวเนี่ย สื่อสารเราได้ไหม อยากได้อะไร ไม่มีอะไรเลย
พิงไว้
ถ้าพี่น้อยมานะเราจะให้พี่น้อยอยู่ในตู้นี้รอ เห็นเลยครับ
มันเป็นเงาคนวิ่งไปทางขวา
เป็นอย่างนี้ครับ
จากตรงเนี้ยใช่พี่เจ๊ก
แสดงว่ายังอยู่จริงๆเลย
ไปได้ปะ
ได้ ฮัลโหล คุณเป็นใครครับคุณอยู่นี่ได้ยังไงครับ ที่มันรกร้างป่ะเขาเลยจะมาอยู่ตรงนี้ มันดูแบบร้างๆที่แบบซ่อนตัวได้เงี้ยครับ เป็นไปได้ไหม
ทำให้เรารู้ได้ไหมคะว่าคุณอยู่ตรงไหน เรามาดีนะ
ฮัลโหล
พี่เจ๊กอันตราย
จากข้างล่างที่ผมขึ้น ผมยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ช่องเนี้ยได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่ ตรงเนี้ยตอนแรกผมยืนอยู่ตรงนั้นแล้วมองขึ้นมา ได้ยินเสียงเหมือนคนยืนอยู่แถวเนี้ย โอ้โหมืดตื้อเลย นี่ยังมีอีกชั้นนี่หว่าดาดฟ้า
โคตรเครียดเลย
ระวังสายไฟนะระวังสายไฟนะ
นี่ยังมีอีกชั้นเหรอ
ข้างบนเป็นดาดฟ้าครับ
ระวังหัวนะครับ ถ้าคุณอยู่จริงปรากฏตัวให้หน่อยสิ ให้น้องอิ๋มเห็นเต็มๆที่เป็นใครสื่อสารกันหน่อยแล้ว
โอ้ย
ทำไมนี่มันดูทำมึนวะ
พี่เจ๊กระวัง
สรุปว่าเราเดินขึ้นมาทั้งหมด5ชั้นนะครับ
ผู้ชายคนที่มาให้อิ่มเห็นเมื่อกี้อะค่ะ ช่วยทำอะไรให้เรารู้ได้ไหมว่าคุณอยู่ที่นี่อะ ลองเทมไฟลง
ลองปิดไฟ ปิดเลยน้อง ต้องใจ
คุณยังอยู่ที่นี่ไหมคะ ถ้าวิญญาณดวงผู้ชายคนนั้นหรือผู้หญิงที่อยู่ที่นี่ ถ้ามีดวงวิญญาณอยู่ที่นี่ ช่วยส่งเสียงให้เรารู้ได้ไหมคะว่าคุณอยู่ตรงนี้
เงียบ
มีใครอยู่ไหมคะ ไม่มีอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
ไม่มี ชั้นนี้กลับไม่รู้สึกอึดอัดเท่าชั้นอีกสองชั้นเมื่อกี้นะ
ไฟของอินก็ติดติดดับๆนะสุดยอดเลย เป็นใจมาก
ไปเถอะ คิดซะว่ามันไม่มีอะไรหรอก
อ๋อ เราก็แค่อยากรู้ว่าไอ้ที่เห็นขาเนี่ยคุณเป็นใครคุณมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงใช่ไหม
ใช่
คุณต้องการอะไรหรือว่าไปแล้ว หรือว่าไปแล้วอ่ะ
ไปเลยอ่ะหายไปเลยอ่ะ
แล้วข้างบนนี้มันขึ้นไม่ได้อ๋อขึ้นตันอยู่แล้ว อ๋อดาดฟ้า ผมว่าคงจะไปแล้วนะ
อืม มันเงียบกริบมากเลยอ่ะพี่
ไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละ เอานกลงไป
พี่เจ๊กถามดิ
สวัสดี
พี่ดิมไฟลง
มีใครอยู่ไหม ตอบหน่อยครับ มีอะไรให้เราช่วยไหมครับ ฮัลโหล มีอะไรให้เราช่วยไหม
แปะไว้กับพูด ส่งเสียงให้เราได้ยินหน่อย
ส่งเสียงให้เราได้ยินหน่อยครับ
ถ้าคุณอยู่ที่นี่
ว่าคุณอยู่ตรงนี้
มีวิญญาณอยู่ไหมครับ
ตรงนี้มีวิญญาณอยู่ไหมครับ
ได้ยินเสียงปะ
อยู่ตรงไหนคุณอิม
ขอให้เสียงดังกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
ขอให้เสียงดังกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหล
ไม่อะมันเป็นวิญญาณแบบ วูบแล้วก็หายไปวูบแล้วก็หายไปอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่วิญญาณที่แบบ ที่เขาประจำอ่ะมันไม่ใช่วิญญาณเหมือนวิญญาณเร่ร่อนอ่ะ
อืม อืม
คือแบบ
อ๋อ
มันหายไปอ่ะมันวูบแล้วมันก็หายไปวูบแล้วก็หายไปอ่ะ เหมือนเขาแค่แบบหลงทางมาแบบเห็นว่ามันมีบ้านว่างก็แบบ
อ๋อ
แวบอ่ะเขาไม่ได้อยู่อ่ะ
ครับ
ไปะ เนี่ยเมื่อกี้อยู่ตรงนั้นเลย
แต่ไม่เห็น
อืม
เนาะแล้วก็หายไป
ไม่เห็นเป็นรูปร่างเห็นเป็นแบบละออง
วับหายไปวับหายไป อ๋อ แต่ตอนแรกมันเห็นชัดนี่เนี่ยเห็นขาชัดเลยนี่หว่า
แต่ชั้นนั้นคือชั้นที่เราไปไม่ได้ไง
อ๋อ
ไปได้เหรอ
ไปได้ โอ้โห ยังไปได้อีก มาวันนี้เราจะทำ ภารกิจนี้ให้สำเร็จนะครับ
ตอนแรกที่อิ่มเห็นนะคืออิ่มเห็นที่ช่องนั้น มันมีขาคนยืนอยู่ เราอาจจะมองว่าเป็นสายไฟใช่ไหมแต่เมื่อกี้มันเป็นขาคนแบบขาคนจริงๆเลยแต่ตอนนี้ไม่อยู่
อืม ฉะนั้นตึกที่เราเดินอยู่ตะกี้คือตึกฝั่งนี้
ใช่
ฝั่งนี้เรายังไม่สำรวจ
ใช่ แล้วชั้นที่เราเห็นตรงเนี้ยค่ะมันคือชั้นลอยที่มันเดินขึ้นบันไดไม่ได้มันต้องขึ้นลิฟต์เท่านั้นเดี๋ยวเราจะลองไปขึ้นลิฟต์ดูว่ามันจะยังขึ้นได้ไหมไป
อือฮึ ฝั่งนี้มี อ๋อ
ทำไม
ดูข้างบนในคน คุณดูข้างบนนี้ดิ เอาหันดูดิดูดิ ตกใจ นี่ตกใจกันเองแหละ
ทำนี้เหรอพี่เห็น
อืม
และนี่ก็คือชั้นที่ น้องอิมเห็นแต่แรก
อุ้ย
ไม่ใช่เว้ย
เฮ้ย
มันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ
มันคนละฝั่งเดี๋ยว
เออ
เฮ้ยมันเห็นจากไหนวะ เฮ้ยมันต้องคนละชั้นเหรอไม่ใช่ชั้นนี้ด้วยดิ อันนี้ก็ทะลุ
ไม่ใช่ มันมีแค่นี้
ฮะ
แสดงว่าเมื่อกี้ มันเป็นแค่ฝ้า
อยู่ในฝ้าด้วยเหรอ
ใช่แล้วมันไม่มีทางที่จะเป็นคนยืนได้เลยพี่
เราเห็นจากตรงนี้ตรงนี้มันก็ไม่มี
ใช่เนี่ยคือตันแล้วก็คือเข้าไปไม่ได้อ่ะ
ช่อง อ้าว
ระหว่างชั้น
โอ้วะ
ใช่มันเป็นระหว่างชั้น ใช่ไหมพี่เจ๊ค
โอ้
ไป
แล้วมันอยู่ฝั่งนี้
ใช่ ไปเถอะ
แล้วมัน
กลัว
แล้ว ข้างบนก็ขึ้นไปไม่ได้แล้ว
ใช่ เพราะว่าเราขึ้นไปหมดแล้วไง
อ๋อ
เราขึ้นชั้นสาม เราขึ้นชั้นสอง เราขึ้นชั้นสี่ชั้นห้าเราขึ้นหมดแล้ว
อีกต้องหันทางนี้
จิบมองด้วยดิ
ไม่เอา
เผื่อเจอ
หันทางนี้
นี่มันรอไหม คือมันมองยากนะมันมืดหมดเลยนะ ตกใจใครช่วย เดี๋ยว พี่ขอเอากระดิ่งนี้ออกได้ไหม
อ่า เราออกไปจากที่นี่ก่อนไหม
เดินตามทางนี้นะครับ เดินตามนี้นะครับ ทางนี้ง่ายกว่าง่ายกว่า เออจริงมันคือฝ้า มันไม่ได้เกี่ยวกับตึกฝั่งนู้นเลยฝ้าของตึกฝั่งนี้ล้วนๆเลย แล้วฝ้ามันก็สูงขนาดคนขึ้นไปยืนได้
ไม่ได้
คือยืนก้มๆอ่ะ นะ เมตรกว่าได้แหละผมว่าเนี่ย ซึ่งถ้ายืนบนนี้ก็คือ ฝ้าถล่มแน่ มันรับน้ำหนักไม่ได้
พี่นกออกมาจากตรงนั้นเร็ว
เออ
ตอนนี้นะคะเราก็ไปพิสูจน์ให้ทุกคนทราบแล้วนะคะว่าทุกๆชั้นเราพยายามจะสื่อสารเนาะแต่ก็ มันเป็นแค่พลังงานวิญญาณที่แบบแวบไปแวบมาซึ่งบอกได้เลยว่าในตึกที่กำลังก่อสร้างแห่งนี้นะคะไม่ได้มีวิญญาณที่ประจำอยู่แน่นอนแต่ว่าวิญญาณที่เราเห็นเนี่ยคงเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่แบบเหมือนแค่มาอาศัยชั่วคราวในระหว่างที่ตึกอ่ะมันซ่อมแซมแล้วก็ไม่มีคนอยู่นะคะ
อืม อืม อืม
แล้วขาที่เราเห็นที่ชั้น ที่เรามองค่ะซึ่งเราคิดว่ามันเป็นชั้นลอยของตึกปรากฏว่ามันไม่ใช่
มันคือ ฝ้า ที่ปิดระหว่างชั้นกันนั่นเอง
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่คนจะขึ้นไปเพราะว่าเราขึ้นไปทั้งลิฟต์แล้วแล้วเราก็ขึ้นไปทั้งบันไดแล้วซึ่งมันไม่มีทางเลย
ไม่มีทาง
อันนี้ก็ต้องเป็นปริศนาต่อไป
ถามก็ไม่ตอบ
ถามก็ไม่ตอบ
หรือว่าเขาไม่มีพลังงาน
ตกใจตกใจ ไม่เป็นไร
สรุป ไม่ใช่ใช่ไหม
เป็นวิญญาณเร่ร่อนอ่ะแวบไปแวบมาแล้วก็ไม่สื่อสาร
อืม
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเราเลยอ่ะคืออย่างนี้แบบในอนาคตอ่ะหลังจากที่ตึกเสร็จแล้วค่ะถ้ามีการทำบุญมีการทำ ตั้งศาลเจ้าที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คงจะออกไปเพราะเขาคงอยู่ไม่ได้
อืม อืมอืม
แต่นี่ก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเนาะ ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้น
ป่ะ
โอเค
เดี๋ยวไว้ติดตามใหม่นะ
เดี๋ยวเราไปเล่น
อันนี้เราแบบไปที่ใกล้ๆ
เล่นอะไรที่สนุกกว่านี้อีกหน่อย
โอ้เราก็ไม่ได้อยากเล่นหรอกนะ
แล้วกรณีเนี้ยถ้าเกิดมี แฟนเพจต้องการให้เราไปช่วยกรณีแบบบ้านนี้รู้สึกมีปัญหาชีวิต น้องอิ๋มเราจะไปช่วยกันไหมครับ
คือถ้ามันเป็นเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าคุณไม่สามารถหาคำตอบได้แล้วมันเป็นเกี่ยวกับวิญญาณนะคะ
อือฮึ
ลองส่งเรื่องราวของคุณมาดูค่ะในเพจเรื่องเล่าแคมป์ไฟนะคะถ้าพวกเรามีวาสนาต่อกันถ้าเราจะได้ช่วยเหลือกันจริงๆก็ขอให้เรามีโอกาสได้ไปค่ะวันนี้นะคะเราก็คงต้อง
ครับ
จบแต่เพียงเท่านี้นะ
ครับ
แล้วครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับผมเจอกันครับ